สวัสดีค่ะ วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่เวรเหมือนเดิมนะคะ เวรวันอังคารค่ะ ก็มาเช้าๆนะคะ วันนี้ก็เวลาประมาณ 6:30 6:30 น.นะคะ คุณครูก็จะทำหน้าที่คู่กับนักเรียนนะคะ คุณครูเวรนักเรียนเวร คุณครู3ท่านนะคะ ต่อเวร1วัน แล้วก็นักเรียน 2 ถึง 3 คนนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่ะหน้าที่ของเวรก็คือ หน้าที่ของเวรประจำวันที่มาอยู่จุดคัดกรองนี่นะคะ อันนี้เป็นจุดคัดกรองก่อนที่นักเรียนจะ เข้าสู่บริเวณโรงเรียน นักเรียนก็จะมาตรวจวัดอุณหภูมิ นะคะด้วยเครื่อง ตรวจวัดอุณหภูมิ คุณครูเวรนะคะ ก็จะจดบันทึก ลงในสมุด นะคะ ซึ่งเราก็จะทำเป็นวันๆเอาไว้ อุณหภูมิของนักเรียน จากนั้นก็จะล้างมือด้วยเจลล้างมือนะคะแอลกอฮอล์ ล้างมือ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะปฏิบัติหน้าที่ ตรวจคัดกรองนักเรียน ตั้งแต่เวลา 0:06 คือ 6 นาฬิกา ไปจนถึงเวลา 8 นาฬิกาตรงนะคะ 8 นาฬิกาตรง ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรง จุด ซึ่ง คุณครูเวรนักเรียนเวรนะคะก็จะมาปฏิบัติหน้าที่เช้ากว่าปกติ นะคะซึ่งวันนี้ก็มี นักเรียน ที่มาเป็นคนแรกนะคะ อันนี้ วันที่ 25 สิงหาคม เป็นนักเรียนชั้นป .5 นะคะอันนี้ เมื่อกี้ตรวจวัดไปแล้ว นักเรียนชั้นป .5 นี่เป็นของ นะคะ เด็กหญิง วรรณภาฤทธิพงศ์นะคะเมื่อกี้ตรวจ คัดกรองไปแล้ว อันนั้นเป็นนักเรียนคนแรกของวันนี้นะคะ ตอนนี้นักเรียนเวรก็กำลัง ไปเอาหน้ากาก อากาศดี อากาศดีวันนี้ บรรยากาศสดชื่น ฝนไม่ตก ที่นี่โรงเรียนบ้านนาแพง ดูนี่ให้ครูหน่อยมีไฟไหม นี่ไงพี่ไฟนี่ไงมีไหม มีไฟสีน้ำเงินไหม แสดงว่าใช้ได้ วันนี้วันที่25นะคะที่25 สิงหาคม 2563บรรยากาศสดชื่น ท้องฟ้าโปร่ง ไม่น่าจะมีฝน นักเรียนก็ยังไม่มาเลย โดยปกติแล้วนักเรียนก็จะมาเรียนประมาณเวลา จะประมาณ 10 โมง แต่คนมาช้าก็ 6:00 นโดยทั่วไปก็เวลา 7 นาฬิกา แต่คุณครูเวรก็ต้องมาทำหน้าที่ ตรวจวัดอุณหภูมิ ในช่วง เข้าไป ไอ้ยังคะ
เอา ใส่ถุงไว้อยู่หน้าบักหลายนึงผมหลงบ่มานำซ้ำเลยเอาอยู่ในบ้านผม
ไอ้ยังค่ะ
ทาน
อ๋อ
เฮ็ดหยังผม ได้
ใส่แมสด้วยนะคะ ใส่แมสด้วยนะคะ มาค่ะ ไหนแมสอยู่ไหนคะ เอามาใส่ค่ะ เอาแมสมาใส่นะคะ ตอนนี้ครูกำลัง ถ่ายทำอยู่นะคะ
ป .3 ค่ะ
3เอาชี้ให้คุณครูด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูตาไม่ค่อยดีค่ะป.3อย่าชิดเข้ามานะคะ อยู่ห่างๆวันนี้จะมีคณะกรรมการมาตรวจประเมินด้วยอยู่ห่างเมตรหนึ่งนะคะ ห่างระยะห่าง1 เมตร อย่าเข้ามาใกล้แล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ ชื่ออะไรไหน
กิติยาภาชอบใจ
ไหนอ่ะ
อันนี้มัธยมศึกษาอันนี้มัธยม
เหรอคะ
อันนี้
โอ้หาถึงหาชื่อไม่เจอเนาะ อ่ะ ไหนคะ ตรงไหนคะ
นี่ค่ะ
ไหน
นี่น้องกิติยาภาชอบใจ36.4
36.4ต่อไปชั้นไหนคะ
ป .5 ครับ
ป.5 ชื่ออะไรคะ
ชื่อพระกิติลาภครับ
อะไรคะ
35.5 ครับ
กิติลาภ 35.5ล้างมือด้วยนะคะ
ป
ล้างมือด้วยนะคะ
.5 ครับ
ป.5 ไหนคะ
ชื่อชยานีทองมีครับที่นี่ครับ
ทองมีเท่าไหร่คะ
36.4 ครับ
36.4อย่าลืมล้างมือนะคะ
ป.2
ป.6 เหรอคะป.2 นะคะป.2 ชื่ออะไรคะ
ผม
ไหนชื่ออะไรนะคะ
เริ่มใส่แมสแล้ว
ทวีผลอันนี้ใช่ไหมเท่าไหร่ 36.1ล้างมือนะคะ
ม.1
ม.1 นะคะ
36.4
36ไหนชื่อ
4
36.4ล้างมือล้างมือนะคะ ชั้นไหนคะอนุบาล ฮะป.1 เลยเหรอ นึกว่าอนุบาลชื่ออะไรคะ
ชนะก่อน
อะไรนะคะ
ชนะ
ชนาพร บินทชัยนี่ใช่ไหม เชิญค่ะ
ครับ
ป.5 นะคะป.5
มีครับพลาชิต
พลาชิตเท่าไหร่คะ
36.7
36.7
ป.5 ครับ
ป.5 เท่าไหร่คะ
ชื่อ
พิมบูล
ไม่มีครับเขียนครับผมไม่มี
โอ้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อบุคคลที่รู้ครับ
สืบสกุลพิมบูล เอ๊ะทำไมคุณครูไม่เขียนชื่อ เพิ่มเนาะ เท่าไหร่คะ
36.3
36.3
เสียงคุณจัง
เท่าไหร่อนุบาลไหนคะ
นุ่มยาน
อนุบาล3ชื่ออะไรเอ่ย
36
ชื่ออะไร ชื่อว่าจังไดนี่
บ่รู้เรื่องหรอก
ฮะ
บ่รู้เรื่อง
เอาใครรู้นี่ชื่ออะไรนี่ บักละโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวซื้อ พงพัฒน์ พง เท่าไหร่คะ 36.6เก่งด้วยจำได้ล้างมือด้วยค่ะล้างมือด้วยเอาไปใส่ละพี่ไปไหนหมด
มา
เอา อันไปยิ่งหมดทุกคนสิ
ไอ้วุ่น
มาล้างมือน้ำ เรายิงคนเดียวก็พอแล้ว ล้างมือพอ อนุบาลนี่อย่างน้อยมาเดินมาใกล้ๆ ธนพร ชินรักษ์เอาแว่นตาให้คุณนะลูก อนุบาลใดบุบาลนี่
อนุบาลสองครับ
อนุบาลอะไรคะ
อนุบาลสาม
โอ้ยบ่เห็นหูคือเก่า
อนุบาลใด
อนุบาลสอง
อนุบาลสองเหรอ ชินรักษ์ เท่าไหร่คะ
อ่าง
เท่าไหร่คะ36เท่าไหร่
โอ้ย วัน
36.2ไปได้แล้ว คู่เล่าบอกแล้วว่างานคู่หลง อนุโออันนี้ม.3เท่าไหร่คะ
33.6ครับ
ศัก
มาดา
อันนี้คือศักพลนะ
หาก่อนเด้อ
36จุดเท่าไหร่ โอ้ยมันใช่เหรอ33แล้วเอาลองมาวัดดูสิ
33.3.6ครับ
เอาให้ไหม 36.5
นั่น จำผิด
เหยียคือว่า33
พี่นี่ก็ยิ่งเนาะ
พูดแดง
อ่ะ อันนี้ม.1เท่าไหร่คะ
36.8ครับ
ชื่ออะไรคะ
รณชัยครับ
รณชัย
36.6
โอ้ ไหนล่ะรณชัย
เยี่ยมมากแล้ว
เท่าไหร่นะ
36.8ครับ
เชิญล้างมือนะคะ
ดีค่ะ
ป.4เหรอคะป.4ชื่ออะไรคะ
มาแต่เช้าแท้เด็ก
เด็กหญิงอินทิรา ยีลำเท่าไหร่คะ 75เชิญค่ะ
ๆผม
ชั้นไหนคะป.6 ป.5ชื่ออะไรคะ ไหน นี่แหละมันจังเท่าไหร่
7:12
36.6เท่าไหร่คะ
ป.1
ป.1นะคะ
มัธยมมาเนี่ยลูกวัดหมดแล้วบ่ มัธยมมาเนี่ยมะ
ชื่ออะไรคะ ไหน
มไหนคะเนี่ยมหนึ่ง
รัชชานนท์
เอ้ามสองแล้วบ่อ้อม
เท่าไหร่คะ 36.3ใช่ไหม เชิญ
เท่าไหร่อ้อม
ล้างมือด้วยนะคะ
36.1
ล้างมือด้วยนะคะปไหนคะป.3ใส่แมสให้เรียบร้อย
ตรงไหนคะ
ชื่ออะไร
36.0
ดวงเพชรแสงนี่ใช่ไหม
อันนี้ ประถมหรือมัธยมลูก
36.1 เชิญค่ะ
ประถม
ชั้นไหนคะ
ชั้นป.3
ป.3ชื่อ
โอ้ยพูดอยู่ต่อหน้าครู
เทียนสิงห์นี่ใช่ไหม
กูมึงอีอีก
เท่าไหร่3เท่าไหร่
36.0
36.0ปไหนคะ
ป.6 ครับ
ป.6เท่าไหร่คะ โอ้อันชื่ออะไรคะ
มานัสนัน
มนัสนันไหนอะลองชี้ให้ครูสิ
มั่ว
ป.6 ครับ
โอ้นี่ป.4โอ้ตายละ
35.8ครับ
ป.6พัฒนาผู้เดียว มาสายนะ
ป.6ครับปากกาสิ
ประกาศสิทธิ์สิริสุนทรเท่าไหร่คะ
36.1ครับ
36.1ปไหนคะ
ป.4ครับ ดิวณัฐวุฒิ
ป
งามไพ
ดิวณัฐวุฒินามไพ นามไพนะคะเท่าไหร่คะ
36.4
36.4
โอ้
เอาใส่ทำไมไม่ใส่แมสอะคะ
มาก
ลืมปไหน
ป.5ครับ
ป.5อย่าลืมสิ
เอาไปเอาบ่กล้วย
กาดอย่าตกชื่ออะไร
วันนี้เขาจะมาตรวจด้วย
เท่าไหร่คะ
36.6
เดี๋ยวให้พี่แฉบอก
36.6เอาเท่าไหร่คะปไหน
4ครับ
ป.4เท่าไหร่
36
ทับทิมหินนี่ใช่ไหม ทับทิมหิน 36.6เชิญล้างมือด้วยนะ
เอาขยะไปน้ำนะลูกละ
ล้างมือด้วยล้างมือด้วย
หยิบขยะไปด้วยหน่อยลูกนะ
ล้างมือด้วย